ไม่กิน อุ้ย ได้แล้วครับได้แล้วครับได้แล้วครับตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่ อ่ะสวัสดีครับวันนี้พบกับไก่มิวสิกนะครับแล้วก็ทีมงานยังทั้งเพนะครับวันนี้เรามาหาปลาไหลกันครับ
สั้นมันสั้น ครับลองคิดไปเลย
หาปลาไหลวันนี้มาลองเล่นกันนะครับอยู่ว่างๆนะครับมาหาอะไรกินกันเดี๋ยวมาแรงครับอะไรไม่ได้นะครับวันนี้ก็ปีเต้ยนะครับเป็นคน
ผมไม่หารูไปเอาแบบนี้เลย ที่ลงอยู่ที่ตรงน้ำแบบนี้เลย
ห้านะครับ มาลองเล่นกันครับ
รับรองว่าอร่อยแน่นอน
อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีครับ
แสดงว่ามันกินตั้งนานแล้ว
อ่ะได้แล้วนะครับไล่หนึ่งตัวครับไล่หนึ่งตัวได้แล้วครับวันนี้
ได้กลัวเลยเหรอวะ
นะครับมีห้ามาตั้งนานนะครับ ปลำกันดูนานได้แล้วตัวนึงตัวใหญ่ตัวใหญ่ใช้ได้เลย
ครับผม
อ่าโอเคครับเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับลุ้นกันต่อ
ซื้อเอาสวน
เดี๋ยวว่าที่มันยังทั้งปีเรากับตื้อก่อน
ซื้อเสือก
ออกไม่ได้ก็เอาไว้ตอนนั้นเลย
อ่าได้แล้วหนึ่งตัวครับเตื้อเตื้อเป็นล่างดีกับล่างดีวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวดูกันต่อครับ ปลาไหลปลาไหล
ไม้
ได้ไหม
ไม้
ไม่เหรอ
แต่
ติดรากไม้
แต่เมื่อกี้มีตรงนี้ตัวนะ
มันจะอยู่นี่เลยมันไม่ไปไหนตัวนี้
ผมผมลงถึงกบเลย
อะไร
พอเลย
ปลาไหลเหรอ ฮะ
โดนเบ็ด
ไม่มันไม่ได้โดนเบ็ด
ตัวอะไร
มันอยู่นอกไปเอาเบ็ดอีกอันนึงมาไป
ไหนอ่ะ
ที่เรียกไปไหนมาเมื่อกี้
ปลาไหลกัดเลยเมื่อกี้
อะไร
ปลาไหลกัดนะครับปลาไหลกัด
นั่นเห็นไหมมันไม่มีเหยื่อไปเอาเหยื่อมาไป
เราเยอะอยู่ไหน
เดี๋ยวลงไหมนะครับตัวนี้ดูนี่ตัวนี้โยนมือไปเลยมันกัดครับตัวนี้ดอนกับปลาไหลดอน
คุณรู้สึกยังไงบ้าง ตื่นเต้น
อืม
ปล่อยแล้ว
โอ้ตัวมันกลืน ลักไปเหรอ ตัวนี้กำลังลักไว้นะครับกำลังลักไว้ ลุ้นกันว่าได้ไม่ได้นะครับปลาไหลตัวนี้ กำมันไล่เลยครับ กินในไก่กินในไก่
อืม
อ๋อกินแล้ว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  ดูมันลักดูมันลัก
อืมคลายแล้ว
กินดีแก
สังเกตที่น้ำน้ำมันบุบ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 
กินไหม ไม่กิน อุ้ย ว้าวได้แล้วครับได้แล้วครับได้แล้วครับตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่
โอ้ ดึงแรงมากครับผม
จับคู่เลยโอเคได้แล้วนะครับได้แล้ว
อ๋อ
ได้แล้วครับได้แล้ว
เออว่างี้ได้อะตัวนี้
ตัวนี้ปลามันไหลเร็วครับโอเคครับตอนนี้ได้ไปสองตัวแล้วครับสำหรับปลาไหลปลาหน้าปลาไหลวันนี้นะครับ
แบตที่ดัน
โอเคครับดูกันต่อครับ
ถึงแล้วสองตัว
อ่ะสำหรับวันนี้นะครับการหน้าปลาไหลของเรานะครับได้ไปสองตัวนะครับวันนี้ก็ตัวจะได้นะครับถือว่าไม่รู้ นะครับ โอเคครับฝากติดตามชมด้วยแล้วกันนะครับกับช่องยังทั้งเพหมดนะครับขอบคุณครับ
เราเป็นคนที่เราเรา